วันนี้ก็เดินทางเข้า วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสาม ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ก็จะเดินทางเข้าไปสู่ห้วยขาแข้ง เป็นปรากฏการณ์ที่บุญบารมีของอาจารย์ตั้ม